มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตาม อันนี้ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล โอ้ยกูรู้หมด กุศลคืออะไร โอ้ยเรื่องจิบจิบจ้อยจ้อยแหมมาถามกันได้ว่ากุศลคืออะไร แต่จริงๆก็ไม่รู้ ชื่อนะอาจจะรู้ได้แต่ตัวสภาวะธรรม ไม่รู้นะ ต้องพระพุทธเจ้าองค์เดียวนะ อะไรเป็นกุศลไม่ถาม อะไรเป็นอกุศลก็ที่มัน เป็นปฏิปักษ์กันนะ อะไรมีโทษก็อกุศลนั่นแหละ อะไรไม่มีโทษก็กุศลนั่นแหละ อะไรควรเสพก็กุศล อะไรไม่ควรเสพก็อกุศล อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลก็คืออกุศลหรือบาป เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานก็ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละ นะ ฆ่าสัตว์เป็นประจำดูสิอะไรจะได้อะไร หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ก็บุญไงบารมีไง อริยทรัพย์ไงนะ เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่น แล้วอย่างนั้นหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์อ่ะไม่ถามใคร เรื่องอะไรจะไปถามมันโง่กับเราเรา รู้ไปหมดกูรู้ไปหมด ยกเว้นกูไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศลกับอะไรเป็นอกุศลนี่กูไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาสาม มันเป็นคำพูดให้สวยๆท่านเลย ก็คือโง่เง่าเต่าตุ่นนั่นแหละ คือประกอบด้วยโมหะหรืออวิชชาครอบงำอยู่ มานพข้อที่บุคคลไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพก็คือควรใช้สอยอะอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่ง ที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนานนี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาสามคือเป็นเดชไอ้โง่นะ เดชไอ้บอดแล้วก็เดชไอ้บ้าด้วยมันไปด้วยกันนะ พอมีโมหะแล้วมันจะต้องมีตัณหา มันต้องมีทิฏฐิมีมานะ บ้าเป็นระบบเลยนะ แล้วก็เกลียดชังคนที่ เขามาสอนให้ฉลาดนะ หรือเกลียดชังคนที่มาว่า ตัวว่าเราโง่ทั้งที่เราก็โง่จริงๆนะ มันไม่ยอมรับ เหมือนกับ ทัพพีไม่รู้รสแกง คุณจะเอาแกงกี่แสนหม้อไปให้ทัพพี มันลิ้มรสมันลิ้มไม่ได้ นะแต่ช้อนเดียวน่ะแกงช้อนเดียวให้ให้ลิ้นลิ้นใครก็ได้ที่ยังเป็นคนเป็นนะยังไม่ตายมันจะรู้รสเลย มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์นี่ถ้าท่านมานั่งฟังธรรมะนี่แหละ ท่านเป็นคนพิเศษนะเนี่ยเป็นคนที่หายากแสนยาก ของของคนที่หายากในวัฏสงสารนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคนที่มานั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าไปแล้วไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆขอหวยไม่ใช่นะ ต้องถามทันทีเจอพระองค์ไหนก็แล้วแต่ เณรก็ได้ ท่านเจ้าขาหรือท่านขอรับอะไรเป็นกุศลอืม โยมเอาอะไรมาถามของหญ้าปากคอกอาตมาตอบไม่ได้หรอกอืมใช่ อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามากอืม ปัญญา มันต้องประกอบเหตุ ต้องเข้าไปคบหาสมาคม กับสมณพราหมณ์ที่มีปัญญานะ มานพข้อที่บุคคลเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน นี้เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติ หรือกรรมที่เป็นไปเพื่อมีปัญญามาก อืม ปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับ การท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร หรือการพ้นจากวัฏสงสาร ปัญญาสำคัญที่สุดแต่ปรากฏว่าคนในสมัยนี้ เห็นว่าไอ้ความโง่นี่แหละสำคัญที่สุดนะ ไม่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าดูหมิ่นซะด้วย ว่าไปฟังอะไรนะ มานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้นย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นอ่า มันก็ต้องเหตุผลตรงกันเนาะ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีอายุยืน ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคมากย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโรคมาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีผิวพรรณทรามย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีผิวพรรณทราม ปฏิปทาเป็นไปเพื่อเป็นคนผ่องใสย่อมเป็น ย่อมนำไปสู่ความเป็นคนผ่องใส ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดาน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีศักดาน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดามากย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีศักดามาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโภคะน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะมากย่อมนำไปสู่ ความเป็นคนมีโภคะมากปฏิปทาเป็นไปเพื่อเกิดในสกุลต่ำย่อมนำไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลต่ำปฏิปทาเป็นไปเพื่อเกิดในสกุลสูงย่อมนำไปสู่ความเป็นคนเกิดในสกุลสูง ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาสามย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีปัญญาสาม ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญามากย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีปัญญามาก มานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตด้วยประการฉะนี้ แล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว สุภมานพโตเทยบุตรได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้าแจ่มแจ้งแล้วพระเจ้าข้า พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศธรรมโดยปริยาย คือโดยเหตุ หรือโดย เรื่องราว มิใช่น้อยเปรียบเหมือนหงายของที่คว่ำ หรือเปิดของที่ปิดหรือบอกทางแก่คนหลงทาง หรือตามประทีปดวงไฟในที่มืดด้วยหวังว่าผู้มีตาดี จักเห็นรูปได้ฉะนั้น ข้าพระองค์นี้ขอถึงพระโคดมผู้เจริญพร้อมทั้งพระธรรมและพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอพระโคดมผู้เจริญจงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจุลกรรมวิภังคสูตรจบ สำหรับผู้ที่มีปัญญาฟังแค่นี้ก็ พอแล้วนะไปปฏิบัติได้ เลยว่าโอ้ต่อไปนี้เราจะเป็นคนยังไงนะ เราจะไม่โง่เซ่อเบ้อนะดูตัวเองก่อนชาตินี้เราเป็นคนมีจุด ชั่วช้าเลวทรามต่ำต้อยเนี่ยอะไรบ้าง โอ้ไม่รูปไม่หล่อไม่สวยเนาะ เห็นหน้าแล้วก็ เหมือนกับ ผีดิบผีสุกอะไรแบบนั้นหน้าตาไม่เข้าท่า ก็จงรู้ไว้เถิดว่า คุณได้ทำกรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้แล้ว เป็นคนมีผิวพรรณสาบ ก็มีอรรถกถาสุภ สูตรนี้แหละหรือจุลกรรมวิภังคสูตรนี้ซึ่งเป็นเรื่องรายละเอียดเยอะแยะไปหมดนะ ถ้าคนที่มีปัญญาน้อยก็ควรจะฟังต่อ คนที่มีปัญญามากก็ไม่ต้องไปได้เลย ไปตาม ความ มีปัญญาของตนนั่นแหละ แต่ถ้ามีปัญญาจริงๆฟังแค่นี้ต้องบรรลุโสดาบันแล้วนะ ทำไมอ่ะ อ้าว มันมีแต่ทุกข์ และสมุทัย ที่ท่านแสดงเนี่ยเป็นทุกข์สมุทัย แล้วกำหนดรู้ได้ก็เป็นมรรค กำหนดรู้ไปได้ว่า ตัวตนมันไม่มีมีแต่กรรมและผลกรรม มีแต่ผลกรรมมีแต่กรรม ซึ่งก็ ไม่เที่ยง มีแล้วหายไป มีแต่ทุกข์อริยสัจ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างนี้ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีตัวตน มีแต่ขันธ์ห้าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อันนี้ก็จะสามารถเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ใน อัตภาพที่ รวมกันอยู่ของอุปาทานขันธ์ห้า สามารถเบื่อหน่ายคลายกำหนัดกำจัดสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสสังโยชน์เบื้องต่ำ สำเร็จเป็นโสดาบันได้ เพราะว่าที่พุทธเจ้าแสดงทั้งหมดนี่ก็คืออริยสัจสี่ ผลกรรมและกรรมนี่ก็คือทุกอริยสัจทั้งดีทั้งชั่วนั่นแหละ ส่วนตัณหาที่เป็นเหตุให้สัตว์ไปทำกรรมก็เป็น สมุทัยอริยสัจ ส่วนการที่เกิดปัญญากำหนดรู้ ก็คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ เป็นอริยมรรคมีองค์แปด กำหนดรู้กรรมและผลของกรรมที่เกิดอยู่ใน สมมุติว่าเป็นตัวเราและคนอื่นได้ว่าเป็นทุกข์อริยสัจก็จะสามารถเจริญอริยมรรคมีองค์แปด ไปจนถึง โสดาปัตติมรรคเกิดได้นะ แต่ถ้าเรายังเป็น ผู้มีปัญญาน้อยมีบารมีน้อยมี บุญน้อยเนี่ยก็ต้องฟังอรรถกถาต่อไปจะดีกว่า เพราะว่าอรรถกถาก็จะ แสดง รายละเอียดที่ ลึกซึ้งเราอาจจะนึกไม่ถึง อีกหลายๆเรื่องหลายๆอย่างให้เราได้เกิดปัญญาเพิ่มเติม จนบริบูรณ์ได้ สามารถนำไปปฏิบัติได้นะคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่ฟังแล้วก็ ลืมฟังแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปปฏิบัติยังไง ส่วนใหญ่ก็อย่างนั้นแหละ ก็ต้องสำเนียกไว้ว่า คำสอนพระพุทธเจ้า สอนอริยสัจสี่ทั้งสิ้น ส่วนใหญ่ก็จะสอนทุกข์กับสมุทัยนี่แหละมากนะให้เราได้กำหนด เกิดปัญญารู้สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะรู้ได้ สุภสูตรหรือจุลกรรมวิภังคสูตรมีคำเริ่มต้น ว่าข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ คำว่าสุภะ ได้ยินว่าเขาเป็นคนน่าดูรูปหล่อแหละ รูปหล่อแบบ เขาเป็นคนน่าดูผ่องใสเพราะเหตุนั้นญาติก็เลยตั้งชื่อว่าสุภะ แปลว่างามนะ เพราะเขามีอวัยวะงาม รูปร่าง คิ้วจมูกอะไรนี่มันงามไปหมดแต่ได้เรียกเขาว่ามานพในเวลาที่เป็นหนุ่ม ถึงอย่างนั้นเวลาที่แก่ก็เรียกว่ามานพอีกนั่นแหละ ติดนะ เป็นบุตรของโตเทยพราหมณ์ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ปรึกษาของพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ยินว่าเขาชื่อโตเทยะ พ่อพ่อมานพสุภะเนี่ยเพราะเขาเป็นใหญ่ในหมู่บ้านชื่อว่าตุทิคามซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงสาวัตถี โตเทยพราหมณ์เป็นผู้มีทรัพย์มากมีสมบัติถึงแปดสิบเจ็ดโกฏก็น่าจะ เป็นพันล้านละมั้งนะ แต่ไม่มีประโยชน์อะไรสมบัติจะกี่แสนล้านก็ตามเพราะมีความตนี จัดตนีมันมีตนีอ่อนตนีกลางตนีจัดไอ้นี่ตนีจัดจริงๆให้ไม่เป็นคิดไม่ได้ให้ไม่เคยมีอยู่ในชีวิตของตัวไม่มีเขาคิดยังไงเขาคิดว่าอันโภคะ ทั้งหลายของผู้ให้อยู่ใครเอาทรัพย์ของตัวไปให้ จะไม่หมดไปย่อมไม่มี ถึงไม่ให้ก็หมดนะคุณเก็บไว้เถอะจะเก็บไว้เท่าไหร่เท่าไหร่ ไอ้ที่ คุณเก็บไว้ก็ต้องหมดเพราะอะไร เพราะว่าไอ้สิ่ง ต่างๆที่มันเกิดมา มันก็เพื่อจะ ทำลายตัวมันเองพลัดพรากจากตัวมันเอง คุณ คุณเก็บอะไรไว้ ในตัวคุณนั่นแหละเอาไม่ต้องนอกตัวละ เก็บความแก่เจ็บตายเอาไว้ แล้วคุณจะ ไปเก็บของคนอื่น ให้มันอยู่กับตัวคุณ เพื่อจะให้ไอ้ความแก่เจ็บตายมันหัวลอยเยาะเอาเหรอ ว่าไอ้ที่เป็นอยู่เนี่ย ยังรักษาไว้ไม่ได้ ยังถูกทำลายอยู่แล้วหน่อยเนี่ยยังไปหาของข้างนอกมา ให้มัน ทำลาย ให้มัน <coughs> พัดพรากเบียดเบียนไปทำไมแต่ว่าคนก็ไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นเมื่อคิดว่าโภคะทั้งหลายของผู้ให้อยู่จะไม่หมดไปย่อมไม่มีจึงไม่ให้อะไร แก่ใครๆแม้กับตัวเองก็ไม่ให้ ทำไม เสียดาย ของมันจะหมด โอ้ย ของอะไรที่เกิดมาแล้วไม่หมดมันไม่มีนะ คุณเข้าใจสมัย คุณเริ่มได้มา มันก็หมดแล้วนะเริ่มหมดแล้วอะไรที่คุณได้ เอาง่ายๆก็ลมหายใจของคุณเนี่ยมันมีราคามีค่ามากที่สุดพอคุณเริ่มหายใจมันก็เริ่มหมดนะ พอคุณหายใจเข้าไปหมดแล้วคุณเอาเก็บไว้ดิ อย่าหายใจออกนะ มันจะอยู่กับคุณไหม สมดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าบัณฑิตเห็นความสิ้นไปแห่งยาหยอดตาทั้งหลาย เหมือนการสะสมของตัวปลวกทั้งหลาย และเหมือนการรวบรวมของตัวผึ้งทั้งหลายแล้วผึ้งอยู่ครองเรือนอ่าต้องเห็น ความหมดสิ้นไปซะก่อนว่าเล็กๆน้อยๆหมดไม่ได้นะ และแต่อะไรที่จะต้องเก็บเอาไว้แม้นิดแม้หน่อยก็ต้องเก็บจึงจะไปอยู่ครองเรือน อืม เรือนนี่มันเป็นที่เก็บ ของ วัตถุกาม ทั้งหลายมีเมียและมีผัวมีลูก มี อะไรต่างๆที่เรารักนั่นแหละเราจะไปเก็บไว้ นะ เก็บไว้ในบ้านเรานั่นแหละนะ แล้วก็ ใช้สอยไอ้สิ่งเหล่านี้บริโภค ให้ไอ้ กามตัณหามันมี ความโสมนัสดีใจมีปีติว่าโอ้เราได้ภรรยาสวย ได้สามีดีได้ลูกดีได้ เงินมากทรัพย์มากทองคำเพชรพลอยอะไรเกียรติยศอะไรก็ ประเดประดังอยู่ที่ในเรือนเราซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่า ไอ้เรือนของเราเนี่ย มันเป็นเรือนของแก่เจ็บตาย ไฟสิบเอ็ดกองเผาไหม้อยู่ ไฟอะไรครับไฟคือความ เกิดแก่เจ็บตายราคะโทสะโมหะโสกะ ปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาส ครบเลย ชีวิตเราอะ ชีวิตทุกคนนั่นแหละ ถูกไฟไหม้ สิบเอ็ดกองนะแต่ว่าไม่รู้ก็ไปหา ของมาใส่เข้าไปในกองไฟไหม้ตัวนี่แหละ วันนี้เอาอะไรมาให้ไฟสิบเอ็ดกองมันเผาบ้างอะ ก็ แล้วแต่โง่ แทนที่จะเอา อะไรมาดับไฟเปล่ากลับไปทำให้ไฟมันลุกขึ้นมาอีกนะ อายุก็เจ็ดสิบแล้วแต่ว่ามันมีเงินมาก ก็ต้องไปหาภรรยาใหม่ ให้ดูมัน มีความสุขเหนือกว่า คนอื่นๆ อันนี้ก็เป็นเรื่อง ไม่รู้จัก ไฟสิบเอ็ดกอง ที่กำลังเผาชีวิต แต่ละชีวิตอยู่ โตไทยะนี่ก็เตือนตนให้สำนึกอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเขาก็เลยไม่ให้วัตถุสักว่ายาคูข้าวต้มกระบวยหนึ่งหรือพัด ก็คือข้าวสุกนะหรืออาหารก็ได้สักทัพพีหนึ่ง แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประทับอยู่ในวิหารใกล้ๆตายแล้วไปเกิดเป็นสุนัขในเรือนของตนเองนั่นแหละเพราะความโลภอยากได้ในทรัพย์ สุภามานพ รักสุนัขนั้นมากยิ่งนักทำไมรักมากอ่ะ ก็พ่อเราอะนะแต่เขาไม่รู้หรอก ให้กินอาหารที่ตนเองกินนั่นเองอุ้มขึ้นนอนในที่นอนอันประเสริฐ อยู่มาวันหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูโลกในสมัยใกล้รุ่งเห็นสุนัขนั้นแล้ว ทรงดำริว่าโตเทยพราม ตายไปเกิดเป็นสุนัขในเรือนของตนนั่นเองเพราะความโลภในทรัพย์คือตอนใกล้จะตายมันยัง คิดถึงทรัพย์อยู่ว่าโอ้นี่ทรัพย์ของเรานี่ก็ทรัพย์ของเรานี่ก็ทรัพย์ของเรา ความโลภมันทำงาน ก็เลยต้องมาเกิดเป็นหมาเพื่อจะเฝ้าทรัพย์ วันนี้เมื่อเราคือพระพุทธเจ้าไปสู่เรือนของสุภมานพสุนัขเห็นเราแล้ว จะทำการเห่าหอนลำดับนั้นเราจะกล่าวคำหนึ่งแก่สุนัขนั้น สุนัขนั้นก็จะรู้เราว่าเป็นสมณะโคดม แล้วไปนอนอยู่ที่เตาไฟเพราะข้อนั้นเป็นเหตุสุภมานพจักมีการสนทนาอย่างหนึ่งกับเราก็เรื่อง ไอ้สุนัขที่รักนี่แหละโตสุภมานพนั้นฟังธรรมแล้วจักตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายเพื่อประโยชน์ของสุภมานพนะที่จะไป หา หมาโตไทยะเนี่ย ส่วนสุนัขตายไปแล้วจะเกิดในนรกโอ้อันนี้ช่วยยากจัง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่ามานพจะตั้งอยู่ในสรณะทั้งหลายนี้แล้วในวันนั้นทรงปฏิบัติพระสรีระ แล้วเสด็จไปหมู่บ้านทางด้านหนึ่งเมื่อมานพออกจากบ้านไปแล้วจึงเข้าไปสู่เรือนหลังนั้นเพื่อบิณฑบาต มีเหตุพระพุทธเจ้า เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนี่ปฏิบัติเพื่อประโยชน์สุขผู้อื่นทั้งนั้นพวกเราเนี่ยมีบ้างไหมเนี่ย วันๆที่คิดว่าจะทำประโยชน์สุขอะไรให้กับผู้อื่นเขาบ้าง ก็อาจจะคิดได้ แต่ก็หวังที่จะได้ประโยชน์ จากเขานั่นแหละ จึงไปทำให้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้น สุนัขเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วทำการเห่าหอนเข้าไปใกล้ พระผู้มีพระภาคเจ้า แต่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคำนี้กับสุนัขนั้นว่า แน่โตเทยะ เจ้ากล่าวดูถูกเราว่าโพโพคุณคุณแปลว่าคุณคุณนะ โพโพนะ จึงไปเกิดเป็นสุนัข บัดนี้ยังมาทำการเห่าหอนอีกจักไปสู่อเวจีนะ นะเป็นสุนัขก็ยังแย่แล้วแต่ว่า ยังมาเห่าหอนพระพุทธเจ้าอีก ก็จะได้ไปเกิดในอเวจี เพิ่ม กรรมชั่วให้กับตัวเอง สุนัขฟังพระดำรัสนั้นแล้วเป็นผู้มีความร้อนใจเขาเรียกว่าวิปฏิสารว่า สมณโคดมรู้จักเราคอตกจึงไปนอนอยู่ที่กองขี้เถ้าระหว่างเตาไฟ คนทั้งหลายก็ไม่อาจอุ้มมันขึ้นนอนบนที่นอนอันประเสริฐได้ พูดง่ายๆว่า มัน หมด ความ สุข ตัวมันก็เลยหนัก สุภาพนพมาแล้วพูดว่าใครอุ้มสุนัขนี้ลงจากที่นอน คนทั้งหลายพูดว่าไม่มีใครแล้วบอกเรื่องราวเป็นไปนั้น มานพฟังแล้วโกรธว่า บิดาของเราไปเกิดในพรหมโลกไม่มีสุนัขชื่อโตเทยะ แต่พระสมณโคดมทรงทำบิดาของเราให้เป็นสุนัขพระสมณโคดมนั้นพูดพล่อยๆอยากจับผิดพระวิภาคเจ้าด้วยคำเท็จจึงไปสู่วิหารแล้วทูลถามเรื่องราวเป็นไปนั้น เราก็ต้องโกรธเอาเนาะมีใครมา บอกว่าพ่อเราไปเป็นสุนัข แม้พระวิภาคเจ้าก็ตรัสยืนยันแก่เขาตามนั้นเพื่อไม่ให้เกิดข้อข้อขัดแย้งกัน จึงตรัสว่ามานพก็ทรัพย์ที่บิดาของท่านไม่ได้บอกให้ทราบมีหรือไม่ สุภมานพกราบทูลว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญมีพวงมาลัยทองคำราคาหนึ่งแสนกหาปณะเขียงเท้าทองคำ ตุ่มทองคำและกหาปณะ อย่างละหนึ่งแสนเนี่ย มีอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจงไปจงให้สุนัขนั้นกินข้าวปายาตมีน้ำน้อยแล้ว อุ้มมันขึ้นที่นอนเมื่อมันหลับสักครู่จึงถามมันดูมันจะบอกทรัพย์นั้นทั้งหมดแก่ท่าน จากนั้นท่านจะรู้ว่าสุนัขนั้นเป็นบิดาของเราต้องพิสูจน์นะท้าพิสูจน์ มานพดีใจด้วยเหตุสองประการคือถ้าเป็นความจริงเราจะได้ทรัพย์คนเรานี่มันบ้าทรัพย์เนาะ เกิดมากูไม่ต้องทำมาหากินอะไร คิดแต่ว่ากูจะได้ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอะไรวันนี้จะได้อะไรอ๋อไม่ได้อะไรก็ด่าไอ้คนที่เราเกลียดชังมันก็ถือว่าสะใจแหละ ได้ทรัพย์คือ วจีชั่วมาเป็นทรัพย์ของตัวนะ ถ้าไม่เป็นความจริง เราจะจับผิดพระสมณโคดมด้วยคำเท็จจะ สามารถตำหนิพระพุทธเจ้าได้จึงไปทำอย่างนั้น สุนัขรู้ว่ามานพนี้รู้จักเราแล้วจึงทำเสียงร้องโฮ่งโฮ่ง วิ่งวิ่งไปสู่สถานที่ฝังทรัพย์ ใช้เท้าตะกุยดินขึ้นบอกให้รู้ มานพถือเอาทรัพย์แล้วคิดว่าปฏิสนธิ คือการเกิดในชาติ ต่อไปเนี่ยถัดมาที่ละเอียดอย่างนี้อันภพ ปกปิดแล้วอันภพนี่ก็คืออัน ความตายนะ มันปกปิด หรือว่า อัตภาพเนี่ยมัน ปกปิดไว้ยังปรากฏแก่สมณะโคดมได้ สมณะนี้เป็นสัพพัญญูแน่นอน ไม่ใช่เป็น นักบวชธรรมดา เพราะว่าในอดีต พ่อตายไปเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยมันคนละชาติกันยังรู้ได้ มีจิตเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงแต่งปัญหาขึ้นสิบสี่ข้อ คงจำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าเราเป็นคนไม่อยากจะจำอะไรในคำสอนพระพุทธเจ้าอยู่แล้วแต่จะจำไหมใครพูดวิวจีทุจริตพูดบ้าๆบอๆนะ จะจำแม่นจังเลยนะ คำพุทธเจ้า แปดหมื่นสี่พัน นี่จำไม่ได้สักคำเลยนะแล้วคุณจะมีอะไรเป็นที่พึ่งล่ะ ในว่ามานพนั้นเป็นหมอทำนายลักษณะคนด้วยเป็นหมอดูซะอีกแต่เป็นหมอดูพิเศษนะ ไม่ต้องไปผูกดวง ดาววันเดือนปีอะไรดูเลยดูเห็นลักษณะก็ทายเลย โดยเหตุนั้นเขาจึงมีความคิดว่าเราจะถือเอา ธรรมบรรณาการก็คือปัญหาธรรมนะไปทูลถามปัญหากับพระสมณโคดมพระเจ้าโปรดมากนะชื่นชมมาก นะใครตั้งปัญหามาถามเนี่ย พวกเราไม่ได้นะใครตั้งปัญหามาถามเป็นโกรธทำไมมัน มาลองดีเราหรือยังไง จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับเป็นการไปครั้งที่สอง พอพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะทรงแก้ปัญหาที่มานพนั้นทูลถามโดยตอบรวมกันจึงตรัสว่ามานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน พุทธเจ้าให้เราพิจารณานะ กรรมัสกา กรรมัสโกมหิเรามีกรรมเป็นสมบัติของตน พยายามสำเนียกไว้ให้ดีอย่าไปคิดว่าเรามีอะไรเป็นสมบัติของเรานอกจากกรรมนะ อย่าไปคิดว่าเรามีอัตภาพ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นสมบัติของเราเรามีรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นสมบัติของเราไม่ใช่ เรามีเมียมีลูกมีผัวมี ญาติมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีโภคสมบัติ เยอะแยะไม่ใช่ นั่นมันไม่มันสมมุติกันนะว่า เป็นสมบัติจริงๆมันไม่อยู่กับเราหรอก ตัวจริงก็คือกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเป็นสมบัติของตน คำว่ามีกรรมเป็นของตนเป็นต้นนั้นพึงทราบวิเคราะห์ดังต่อไปนี้ ฟังให้ดีนะ กรรมเป็นของสัตว์เหล่านั้นคือเป็นของของตน เป็นสมบัติของตนแต่นี่ไอ้ของตนเนี่ย อะไรที่มันเป็นของดีเราจึงจะว่าเป็นของเรานะ ก็คือกุศลนั่นเองบุญนั่นเอง เราจะถือว่าเป็นของเราแต่ถ้าเป็นของเลวของไม่ดี เป็นอกุศลเราจะไม่ถือว่าเป็นของเรานะ จะไปถือมันได้ยังไงก็มันทำความทุกข์เดือดร้อนมาให้ ก็เหมือนอย่างเราเนี่ยป่วยเจ็บเนี่ยเราอยาก <coughs> จะถือไหมว่าไอ้โรคมะเร็งเนี่ยมันเป็นของเรา